สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์คนไทยแท้มีตัวตนนะครับ ที่มาไลค์เรานั่นเองนะครับ ทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า swmdola.com แบบนี้นะครับ ก็ enter ไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านไปได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตัวนี้ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการกรอกให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 4 อย่าง แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งาน เมื่อสมัครแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลย และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ n นโดลานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่นะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok และ Instagram นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใน สามแพลตฟอร์มเนาะในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะทำการเพิ่มแพลตฟอร์มเข้ามาอีกนะครับให้ทุกคนทำการติดตามมาไว้ได้เลย ส่วนก็จะมามีเพิ่มไลค์โพสต์นะครับ เพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทย เพิ่มไลค์อีโมจินะครับ แล้วก็เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามบวกแฟนเพจ แล้วก็เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ อันนี้ของ Facebook นะ TikTok จะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มถูกใจคลิปนะครับ เพิ่มยอดวิว เพิ่มแชร์นะครับ คนคอมเมนต์ แล้วก็คนดูไลฟ์สดนะครับ แล้ว Instagram นะครับ จะเป็นผู้ติดตามถูกใจ แล้วก็เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอด วิววิดีโอไลฟ์สดนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่บอกอยู่ ส่วนผมก็จะมาเพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทยนะครับ แล้วดูตรงบริการ บริการนะครับ ให้ทุกคนเนาะทำการเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ปกตินะครับ ไลค์โพสต์อีโมจินะครับ แบบคนไทยเขาก็จะมาไลค์ให้เรานะครับ ในตามหัวข้อเลยนะ ส่วนผมก็จะมาเพิ่มไลค์โพสต์ปกตินะครับ ให้มาหัวข้อแรก แล้วเจอคำอธิบายกับหมายเหตุนะทุกคนทำการอ่านด้วย พออ่านแล้วนะจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โพสต์นั่นเอง กดไปที่วันที่และเวลานะครับ ปรับโพสต์ของท่านนะ เป็นสาธารณะนะครับ Copy ลิงก์ระหว่างได้เลยนะครับ ดูตรงจำนวนนะครับ ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะ ว่าต้องการไลค์โพสต์เท่าไหร่นะครับ แต่ขั้นต่ำของเขานะครับ อยู่ที่ 50 ขึ้นไปนะครับ ผมก็ปั๊มไป 50 นะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับให้ทุกคนกดคำว่าส่งได้เลยนะครับ ระบบก็จะบอกได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ยอดไลค์คนไทยแล้วนะครับ สามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือของ การตลาดได้นั่นเองนะครับทำแบบนี้นะ ก็ระหว่างที่รอนะขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะมีรหัสออเดอร์บอกนะครับ หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายและบริการนะครับ สถานะก็จะบอกนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนะครับ ในหัวข้อนี้นะ หัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารTrueMoney Wallet คริปโตและ Perfect Money นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสแกน QR Code ให้ดูนะครับ ยอดเงินตรงนี้นะครับกรอกไปเลยนะ แล้วกดคำว่าจ่ายนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างแบบเมื่อกี้นะครับ ก็กรอกยอดเงินแล้วก็จ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหน้าต่างสแกนมันจะขึ้นมาเองนะ พอสแกนแล้วนะครับ ก็ดูจำนวนเงินของท่านด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับรวดเร็วแน่นอน หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับทุกคนนะครับสามารถนะครับเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวไว้ได้เลยนะครับ เยอะๆแบบนี้ได้เลย ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในการติ๊กดาวนะครับ รอบหน้ามาใช้บริการเราจะได้ไม่ต้องมาหา แล้วก็สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้อ่านโน้ตให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งนะ ในหัวข้อต่อไปนะจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ดูแลทุกคนอยู่นะครับ ให้ทุกคนเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปนะครับ และกดส่งตั๋วนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์จะดูแลทุกคนนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะลิงก์แนะนำของเรา copy ไปเลยนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะที่สนใจจะเพิ่มไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 3% นั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ที่ผมมาแนะนำขออนุญาตไปดูยอดไลค์อีโมจิยอดไลค์โพสต์คนไทยนะครับ ว่าขึ้นหรือยังนะถ้ายังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ refresh เลยนะครับ ยังไม่ขึ้นอีกให้ทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรอนะ ระหว่างที่ผมทำการรอมานะครับ ตอนนี้ยอดไลค์คนไทยก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนทุกคนก็จะเป็นคนไทยแบบนี้เลยนะครับถ้าทุกคนนะครับสนใจนะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าปั๊มอะไรต่างๆนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ smmdollar.com หรือไม่กดลิงก์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ